สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มีกิจกรรมกล่องแฟชั่นหัวสุดฮิตมานะคะทุกคน ก็มาเป็นแบบว่าหัวขาวย้อมสีดำนะแล้วก็มีผมใหม่ด้วยนะคะทุกคน กิจกรรมก็มาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ
สุ่ม ไอ ดี เก้า บาท วี เอส เก้าสิบเก้า บาท เก้า บาทได้เกลือทุกคนไม่แนะนำเท่าไหร่ เก้าสิบเก้า บาทจะไม่มีเกลือ รอเติมของ มาดูกันจะได้ ไอ ดี อะไร ได้ซองอัพเวล เข้าเกมมาแล้วมีของจริงๆ เวลตันพร้อมท่าทางด้วย เว็บ Nooker -Zone รับเติมเพชรระบบอัตโนมัติ ใช้เพียง ยู ไอ ดี และมีรหัส Free Fire ขายด้วยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นแบบคุ้มๆ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็เตรียมเพชรไว้หกร้อยห้าสิบเอ็ดเพชรนะคะทุกคนมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้ในส่วนของของที่เราอยากได้หรือเปล่านะในงบหกร้อยห้าสิบเพชรนะคะทุกคน ซึ่งของที่เราอยากได้วันนี้นะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก ก็เป็นเอ่อหมวกนะคะทุกคนเป็นหมวก Red Vermilion นะคะ อันนี้เป็นของใหม่นะคะทุกคนนี่ครั้งนี้ก็กลับมาเป็นหัวขาวนะคะ จะเป็นหัวขาวย้อมสีดำนะคะ แล้วมันเป็นหัวขาวตรงไหนอืมประมาณนั้นนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเราจะมาเอาอันนี้กันนะคะ อืม แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ของที่เราอยากได้ก็หกสิบเก้าโทเค็นนะคะ แต่ว่า ตัวหัวขาวย้อมสีนะก็สามร้อยสิบเก้าโทเค็นนะคะ อืม แพงนะเนี่ย มันดูใช้เยอะแปลกๆ คิดว่าน่าจะ น่าจะหลักหลักพันเพชรอยู่ค่ะทุกคน ในส่วนของหัวขาวย้อมสีนะคะ ทุกคนมันจะมีการซื้อให้คุ้มนะคะ คือมันจะมีบัตรส่วนลดส่วนลดอันนึงนะคะ ที่ซื้อครบห้าร้อยแล้วมันจะลดไปหนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งร้อยเพชร แต่เราไม่มีนะ เมื่อก่อนเรามีแต่เราใช้ไปหมดแล้วนะคะ ทุกคน ก็ช่างมันละกันนะคะทุกคนกล่องละหกเพชรนะคะ เก้าเก้ากล่องห้าร้อยเก้าสิบสี่นะคะ <coughs> งั้นเราจะซื้อสักเจ็ดสิบกล่องละกันนะคะทุกคน เพราะมันพอดีกับโทเค็นที่เราจะแลกนะคะ สี่ร้อยยี่สิบเพชรนะคะทุกคนโอเค เราก็กดซื้อมาเลยนะคะ เราไปเปิดกันดีกว่าทุกคน ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน จะมีส่วนของของถาวรของเช่าแล้วก็โทเค็นนะคะ โอเคเราจะมาเปิดกัน เปิดสัก สักแปดกล่องแล้วกันนะคะไป โอเคแปดกล่องก็ได้มาแปดโทเค็น ต่อไปเปิดสักสิบกล่อง สิบกล่องได้มา โห สิบกล่องได้มาเจ็ดไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลย อันนี้เอาสัก สิบห้านะ โอเค เปิดปุ๊บ โอเค โอ้โห สิบห้าได้สิบสอง เปิดสิบห้าได้สิบสองคิดดูทุกคน คือในกล่องมันก็ไม่ได้มีแค่โทเค็นเดียวนะ คือในกล่องมันก็มีมีโทเค็นเยอะอยู่นะคะทุกคน เปิดไปเลย เอาสักยี่สิบกล่องนะคะไป ยี่สิบกล่อง ยี่สิบกล่องได้มายี่สิบเอ็ดโทเค็นนะคะทุกคน คือไม่ต้องเอาหัวเช่ามาให้ก็ได้ เอาแค่โทเค็นก็พอ เราไม่ได้อยากได้นะ เปิดไปเลยนะคะทุกคน สิบ สิบกล่อง โอเค สิบกล่องก็ได้มาสิบนะคะ ไม่พอนะ เรียบร้อย ไม่พอนะคะ ขาดไปเท่าไหร่เอ่ย ขาดไปห้าโทเค็นนะคะทุกคน แล้วเองจะขาดทำไมเล่า งั้นซื้อไปทีละกล่องละกันนะคะทุกคน โอเค อีกนิดนึง อีกนิดนึง เนี่ยทุกคน คือในกล่องมันก็ไม่ใช่มีแค่หนึ่งโทเค็นนะ มันก็มีแบบสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรอย่างนี้ไม่ออก ออกแต่หนึ่งกับสองอะ โอเค ตอนนี้ค่ะไปสามนะคะทุกคน เออ อ๋อค่ะไปสองนี่หว่า ใช่ใช่ โอเคทุกคนได้มาแล้วนะคะ หกสิบเก้าโทเค็น แลกมาเลยในส่วนของหมวก Red Vermilion นั่นเองนะคะทุกคน นี่โคตรเท่ สวมใส่ไปเลย นี่นะคะทุกคนเวลาใส่มันก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มันก็เท่นะ ในส่วนของหัวขาวย้อมสีนะคะทุกคนตัวนี้ คิดว่านะ คาดให้เลยนะ ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย เพชรถึง สองพัน เพชรนะคะทุกคนอาจจะหมดประมาณสัก พันหก พันเจ็ด พันแปด พันเก้า อะไรอย่างนี้นะคะ ระหว่างนี้นะ ในส่วนของ หัวขาวย้อมสีนะคะทุกคน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ เออ คลิปนี้เราหมดไปประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนั่นเองนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะ